ซานเน่ค่ะนี่นะคะสุดท้ายแล้วเราก็ใช้วิธีสามัญธรรมดาค่ะนี่ค่ะเป็นลมธรรมชาติ
ธรรมชาติมาก
ไหนเป็นลมธรรมชาติทำไงครับ
ลมธรรมชาติใช่ไหมฮะ
โอ้ยไม่ใช่นี่เป็นลมธรรมชาติเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โห
อ๋อ
โอ๊ยเหม็นเหี้ย
ไหน
เตียงเหม็นอีกโอ้โห
ไม่ใช่
ฟ้องเด็กจิ๋วเลยเด็กจิ๋ว
มึงเลย
ไม่ใช่ตอดแกแหละ
ลมธรรมชาติมึงเลย
เราได้เตียงลมแล้วฮะ
เราได้อ้าว ขอทดสอบความแข็งแรง เฮ้ยมันโอเคถ้ามันอยู่ในน้ำมันแบบเหมือนเตียงน้ำแต่พอเออนี้มันไม่ใช่แต่เราอ่ะน้ำหนักไม่เยอะเว้ยเราขอเชิญทีมงานผู้ที่มีน้ำหนักร่างกายอันกำยำและแข็งแรงมาทดสอบความแข็งแรงณบัดนี้ค่ะ พี่คิมมี่
อย่าเรียกว่าร่างกายกำยำแข็งแรงต้องเรียกว่าเต็มไปด้วยไขมัน
พี่คิมขอท่าลงแบบแปลกๆ
ธรรมดาไม่ได้
ท่ามวยปั้ม
ดังปุ๊
ยังเป็นไรบ้าง ไม่ห่วงกูเลย
กูมึงไม่เอาอย่าพูดกู
ไม่ห่วงเขาเลยเอาใหม่
ไม่ห่วงเขาเลย เล่นอะไรก็ไม่รู้
ให้ลงอย่างธรรมชาติ
นั่งดีๆครับนั่งดีๆนั่ง
อีก เฮ้ยไม่ได้ดิ
เพื่อเป็นการรีวิวความแข็งแรงของเตียงลมเด็กจิ๋วนะฮะดูว่ามันจะรับน้ำหนักได้มากสุดแค่ไหนนะฮะ เราจับวางดีๆ
โอเค
1 2 3
เดี๋ยว
1 2 3
จำฟัง เฮ้ยดี
นี่คือความแข็งแรงของเตียงเด็กจิ๋วนะครับ
โอ้
เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มน้ำหนัก
เดี๋ยว คุยยังคุยกับกูก่อน
ความแข็งแรงของ
เดี๋ยวมันปู้เดี๋ยวมันปู้
มันไม่ปุ้งมันไม่ปุ้งบวกน้ำหนักอีก70กิโลด้วยน้ำหนักของซานนะฮะ
บ้าไม่ถึง
กูจะโอ้
เฮ้ยดูนะพี่คิม พี่คิมเป็นคนกลัวเสียงลูกโป่งมาก
ซานนั่งลงไปนั่งลงไป ถือว่าเตียงยังคงมีความแข็งแรงนะฮะ
พวกเพื่อนพี่คิมคนนึงเข้าไปเฮ้ย
เอานี่มันเฮียการเนี่ย
นั่งดีๆโอเค ไปทีมงานอีกคนครับ
เฮ้ย เฮ้ยเราว่าเอาเบสอยู่ข้างล่างไหมเบสร่างกายแข็งแรงกว่าพี่คิม
ไม่เป็นไรนั่งทับไปเลย
เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลทำไง
ก็มีประกัน
เดี๋ยวไม่ได้เลย
จันเบส
หนึ่งสองสาม
เกือบ300ฮะมาเดี๋ยวเราบวกน้ำหนักที่300เข้าไปด้วยนะฮะ
เข้ามาแล้ว
โอ้ย มันเต่งตึงมากมันเต่งตึงมาก
นับว่าเตียงเด็กจิ๋วเนี่ยคงทนมากนะครับเดี๋ยวขั้นต่อไปที่เราจะทำการทดสอบคือเราจะลองขย่มเล่นดูนะฮะ คือเราจะลองขย่มเล่นดูนะดูนะ ดูนะ
ตาย
ซานแกตัวหนัก
ไม่ใช่เรา
เราได้เสียชีวิตครีเอทีฟประจำช่องไปแล้วนะครับผมแต่ไม่เป็นไรอันนั้นไม่สำคัญนะครับเตียงเด็กจิ๋วรับน้ำหนักได้เกือบ400กิโลนะครับมาดูความเสียหายข้างหลังแกรีวิวอะไรก็พังขาดแล้ว
ไม่เป็นไรเย็บได้นิดเดียวแต่ว่าสิ่งที่จะสื่อก็คือแข็งแรงจริง
ใช่เพราะฉะนั้นคืนเด็กจิ๋วเราขอใหม่มา เตียงดี
เตียงดีค่ะ
ใช่แต่เราทำพังไปแล้วขอใหม่ได้ไหมครับ
ขออันใหม่
ก็ขอบคุณของเล่นเจ๋งๆดีๆจากร้านแคมุนช็อปนี่มีหน้าเด็กจิ๋วเป็นประกันนะคะถ้าเกิดอะไรไม่ดีก็ไปว่าน้องได้เลย
ถ้าพี่คิมเป็นอะไรก็ให้เด็กจิ๋วจัดงานศพให้
ไปขอโทษครีเอทีฟฉันเลยนะแก
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ตายหรอก
จริงเหรอ
มากสุดก็หลังดอกเพราะอ้วน
อย่าลืมกดติดตามตรงนี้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 แล้วก็ไปดูร้านของเล่นของพี่แคมุนได้
อ่ะลาแล้วใช่ไหม
ครับ
ลา
ไปก่อนเดี๋ยว โอ้ขี้จะไหลแล้ว